ตอนนั้นผมไม่รู้เรื่องเลยว่า ปีเตอร์ไม่ค่อยนอนอยู่ห้องของตัวเองแต่ชอบไปนอนอยู่ห้องของเพื่อน พอสอบถามเพื่อนๆปีเตอร์ก็บอกว่า นอนไม่ไหวฝันไม่ดีฝันมากเกินไป ในความฝันนั้นมีคนพยายามเอาตัวปีเตอร์ไปอยู่ด้วย พยายามบุกมาที่ห้องทุกคืนทุกคืนยายฝันว่าเจ้าที่ของวิทยาลัยจะเอาตัวของปีเตอร์ไปอยู่ด้วยวันนั้นเป็นวันพุธ ทางวิทยาลัยมีการรวมตัวกันไปที่วัดแห่งหนึ่งจะไปกันช่วงเย็นของวันศุกร์ ผมก็เลยกลับไปเอาของที่หอแล้วก็กลับมากะว่าจะนอนเป็นเพื่อนปีเตอร์ในคืนนั้นตอนที่ผมกำลังหลับอยู่ รู้สึกได้ว่า ในห้องไม่ได้มีแค่ผมกับปีเตอร์ แต่ยังสังเกตเห็นมีเงาดำๆคล้ายคนอยู่อีกคนหนึ่ง เช้าของวันต่อมาเป็นวันพฤหัส ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปเรียนตามปกติ ตอน